สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็พบกับมิ้มอีกครั้งนะคะ ก็มาอัปเดตชีวิตกันก่อนดีกว่า ช่วงที่ผ่านมานะคะ มิ้มก็ยุ่งกับโปรเจกต์ที่มหาวิทยาลัย คือการเรียนมหาวิทยาลัยนี่คือแบบงานเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็แทบไม่มีเวลามาอัดคลิปเลย ถ้ามีเวลาก็จะแบบเป็นช่วงสั้นๆนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็ ที่บ้านมิมค่อนข้างจะเสียงดังนิดนึง แล้วก็วันนี้เสียงเงียบก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็มิมคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็หายไปนานมาก น่าจะเกือบสองเดือนเลย อืม แล้วก็อยากจะบอกว่ามิมซื้อไมค์ใหม่มาแล้วนะคะ อืม ไม่แน่ใจว่าไมค์ตัวนี้แบบว่าตัด noise ได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็ลองดูนะคะ ตอนนี้งบยังไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> ค่ะ ก็นั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็วันนี้ก็จะมาทำเป็นคอนเทนต์ brush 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 นะคะ หรือว่าการใช้แปรงเนี่ยนะคะ ปัดหน้าจอ แล้วก็แบบนี้ด้วย ก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลย จะเป็นคลิปที่อาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปอ่านหนังสือต่อ <laughs> ช่วงสอบยังไม่เสร็จเลยทุกคน ยังแบบเหลือสอบอีกประมาณที่มออีกสองวิชานะคะ แล้วก็เป็น take home อีกหนึ่งวิชา ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนหายคิดถึงกันได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เริ่มจริงๆแล้ว โอเค blush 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 Do you miss me? Do you miss me? Do you miss me? 'Cause I miss you. How are you doing? I hope you are doing well. Slowly brush your face, face, your face. And do a little bit mouth sound, mouth sound, mouth sound.
Relax, relax. Okay. Look at my nose, look at my nose, look at my nose. Look at my nose, my nose, my nose, my nose right here. Look at my nose. Relax, relax, relax. Okay, relax, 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 relax. My new microphone. I hope you like it. You like it. And how was your day? วันนี้เป็นไงบ้างคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยนะคะ มันจะผ่านไปได้ มิมเชื่อว่าทุกคนจะผ่านไปได้ ทุกคนจะผ่านไปได้ จะผ่านไปได้นะคะ จะผ่านไปได้ You can do it and don't worry, everything gonna be alright, okay? Just breathe in and slowly breathe out. Breathe in and breathe out, okay? ค่อยๆหายใจเข้านะคะ แล้วก็หายใจออกช้าๆ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรมานะคะ มิมเชื่อว่าทุกคนจะผ่านมันไปได้ดี ผ่านไปได้แน่ๆค่ะ ไม่ต้องเครียด เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ วันนี้ก็หลับตานะคะ ให้มิมปัด ปัด ปัด blush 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 Okay, so let me brush, brush, brush again, okay? Close your eye. Close your eye, close your eye, close your eye. There's something in your eyes, so let me get it out. Sorry for my accent and my English. I'm not good at English, but I'm trying. And please be kind to me. I hope you like it. And a little bit uh, dust on your chin, maybe. Okay, let me brush again. Okay, here, here, here. Okay. And next I am going to put your... So let me check first. Your nose have something, I don't know. So let me brush it, okay? Brush your nose, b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 rush your nose. Brush your nose and close your eyes. Relax, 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 relax. ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลาย ตอนนี้มีอะไรติดอยู่ตรงจมูกนะคะ เดี๋ยวมิ้มจะปัดออกให้นะ หลับตาได้นะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ เดี๋ยวมิ้มจะจัดการให้นะ Something in your nose, on your nose มีอะไรติดอยู่ที่จมูก กำลังปัดออกให้นะคะ อืม โอเค clear ตอนนี้หน้าก็แบบว่าดีขึ้นมากๆเลยนะคะ จากตอนแรกที่มีอะไรติดอยู่เต็มไปหมด ไม่รู้ไม่ว่าจะแบบอาจจะเป็นความเครียดหรือเปล่า ทุกคนเครียดอะไรหรือเปล่าคะหรือไม่ก็มีฝุ่นนิดนึง อืม มิมก็ปัดออกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับ brush triggers แล้วก็ไมค์ใหม่ของมิม ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ไว้สอบเสร็จเนี่ยก็จะมาอัพคลิปบ่อยๆกว่าเดิม เพราะว่าคิดถึงทุกคนมากจริงๆ แล้วก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ Hope you guys like this video and see you next clip, next video. Bye bye.